ข้อสาม ข้อใดนำมาเติมในช่องว่างแล้วได้ใจความและมีสัมผัสตามลักษณะของกลอนสุภาพ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพก่อนนะครับ กลอนสุภาพนะครับวรรคแรกนะครับ วรรคแรกตรงนี้นะครับจะเรียกว่าวรรคสดับวรรคต่อไปเรียกวรรครับวรรครองวรรคส่งนะครับข้อกำหนดคือคำสุดท้ายของวรรคสดับ จะตรงกับสัมผัสกับวรรคคำที่สามของวรรครับวรรคคำสุดท้ายของวรรครับจะสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรครองนั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะของกลอนแปดสุดสรุปได้ว่าวรรคสดับจะต้องสัมผัสกับวรรครองตรงนี้นะครับทีนี้เรามาดูเขาให้มาแล้วคือคำว่าปวงคำว่าปวงต้องลงสระอัวและสะกดด้วยแม่กงให้เราสังเกตนะครับ สระอัวและลงท้ายด้วยแม่กงนะครับสระอัวและลงท้ายด้วยแม่กงเพราะฉะนั้นคำว่าตกคำว่าบ้านคำว่าไหนคำว่าหลวงข้อไหนเป็นสระอัวแล้วสะกดด้วยแม่กงดังนั้นตอบคำว่าเมืองหลวงตอบข้อสี่ครับสามพี่น้องเล่นกันในวันหยุดชวนกันขุดทรายเล่นเป็นเมืองหลวงสร้างเป็นบ้านเป็นทางเป็นทั้งปวงงานลุล่วงไม่แย่งไม่แข่งดีพี่จ๋าพี่เรามีไดโนเสาร์ทำไมเล่าเอามาเล่นดีไหมพี่เอาไดโนมาปลุกเมืองดูสักทีก็ดูซีแล้วไดโนโผล่ย่ำเมืองแบบนี้นะครับดังนั้นคำตอบก็อยู่ข้อที่สี่นั่นเองครับ